ごめんねごめんね、私きっとダメな子だから許して許して、かわいそうな私を。
เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกับผม Earthboychannel ครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits กันนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนทำ DeathStep กันนะครับผม นะครับผม นี่นะครับ ส่วนใครที่มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครที่มาดูแล้วก็ชมกันเลยครับผม วิธีการทำ DeathStep นะครับผม ต้องมีเงื่อนไขด้วยนะครับผม เงื่อนไขแรกคือคุณต้องฟาร์มขาดำก่อนนะครับผมหรือ Black Leg ครับผมเอาไม่ถึง 450 ครับผม นะครับ เงื่อนไขที่2คือคุณต้องมีเงินอยู่น่าจะ2,500,000นะครับ แล้วก็เงินม่วง 5,000 ครับผม ส่วนที่ซื้อก็ตามมาเลยครับผมนะครับผม ที่ซื้อส่วนที่ซื้อ DeathStep ก็อยู่ที่เกาะใหม่เลยครับผมนะครับ <coughs> นะครับผม วิธีการแรกนี่วิธีการซื้อขานะวิธีการซื้อ DeathStep ครับผม มีอยู่ ตอนแรกคือเราจะไม่เห็นประตูใช่ไหมครับผม เราต้องตีบอสกับกุญแจครับผมนะครับ ส่วนกุญแจนี่ก็ drop ง่ายมากนะครับผมนะครับ ตีบอสที่เกาะไม้เลยครับผมนะครับผม ตีบอสเสร็จมันจะ drop ของกุญแจของกุญแจเปิดห้องสมุดและกุญแจเอาดาบนะผมนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆเลยนะผมนะครับ นี่ครับผม ส่วนใครแบบที่แบบทำแบบนี้ไม่เก่งครับผม คุณก็แนะนำผมแนะนำว่าให้ใช้ผลสายโลเกียครับผมที่บินได้นะครับผม นะครับ ส่วน skill นี่ก็เดี๋ยวผมสอนรีวิวตัวเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ skill มันจะ skill V ผมทางฟาร์มยังไม่เสร็จนะครับผม skill V คือเป็นผลไฟผมเหมือน Black Leg เลยครับผม มันจะเพิ่ม damage นะครับผมนะครับ skill V นะครับ นี่ผมฟาร์มยังไม่เสร็จนะครับผม ส่วนบอสก็อยู่ตรงไหนผมพาไปครับผมนะครับ ครับผม แล้วก็ dash มาแบบนี้มาเรื่อยๆครับผม ใครที่แบบที่มีผลบินได้ก็บินมาเลยครับผมนะครับ นี่นะผมเอาไว้ฟาร์มเลเวล ของ 1,350 ครับผม ฟาร์มถึง1,450 เลยนะครับผม จุดที่บอสเกิดก็ตรงนี้เลยครับผมในนี้เลยนะครับผม นะครับผมในนี้นะครับผม บอสมันจะเกิดตรงนี้นะครับผมคือคุกซันนะครับผมเป็นผลเอาเวครับตรงนี้นะครับผม ส่วนที่แรกดาบก็ ส่วนที่แรก ผู้ผิดนะครับผมส่วนที่แรก DeathStep ผมอยู่ตรงนี้ครับผมตอนแรกมันเขียนว่าเรายังไม่พร้อมนะครับผมนะครับ ตอนแรกมันบอกเรายังไม่พร้อมถ้าเราทำเงื่อนไขเสร็จแล้วเราก็สามารถแลกเลยครับผมจะได้ DeathStep มานะครับผม ครับผม นี่คือผมอยู่เซิร์ฟวีของเพื่อนผมนะครับผมนะครับ งั้นเรามารีวิว skill กันเลยครับผมนะครับผม ส่วน skill Z เป็นทำแบบนี้ครับผม เราสามารถกดค้างได้แล้วก็โดดทีแบบนี้นะครับผม ส่วน skill X ก็เป็น skill ระยะไกลครับผมครับ ส่วน skill C ก็เป็น skill หมุนแบบนี้ครับผมทำ damage ต่อเนื่องครับผมนะครับ ทำ damage ต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับผมนะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ตีบอสไปเรื่อยๆจนกว่าได้กุญแจครับหรือไม่ก็ฟาร์มก็ได้ครับผมนะครับ ตีบอสก็มีโอกาส drop ได้กุญแจเหมือนกันนะครับผมกุญแจ drop ที่ตีดาบนะครับผม ครับผม แต่วิธีการใช้มันยากหน่อยครับผม นะครับ นี่ครับ skill Z ต้องฟาร์มให้ถึง100 mastery skill X ฟาร์มถึง200 mastery skill C ฟาร์มถึง300 mastery และ skill V ฟาร์มถึง400 mastery เลยนะครับผม นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มอยู่นะครับผม กำลังฟาร์ม skill V อยู่ นะครับผม แล้วผมบอกจุดที่ดาบอยู่ได้แล้วผม กุญแจเปิดห้องสมุดมันจะเป็นสีฟ้านะครับผม แต่กุญแจเอาดาบเป็นสีขาวนะครับผม เนี่ย ตอนแรกนะผม ตอนแรกตัวนี้มันจะไม่เปิดครับถ้าเราได้กุญแจเรามาเปิดเราจะเข้ามาได้เลยนะผม ส่วนกุญแจเอาดาบคืออยู่ตรงนี้ครับผมนะครับกุญแจเปิดกล่องดาบครับผมนะครับเข้ามาตรงนี้มันจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ครับเอากุญแจสีขาวครับเปิดครับเราจะได้ดาบนี้มาครับ Rengoku นะครับผม นะครับชื่อดาบ ส่วน skill ผมรีวิวให้ดูนะครับผม นะครับ <coughs> ผม skill Z ใช้ mastery 150 mastery นะผม แต่ว่าเข้าไปฟันแบบนี้เลยนะผมนะครับ โอเคใครที่มองไม่ชัดเดี๋ยวผมใช้หมายให้ดูนะครับผม นี่ผมเล่นสายผลนะครับผมนะครับ มันอยู่ในตระกูลของดาบโซโลนะครับผมแบบนี้นะครับผม ส่วน X ทำแบบนี้ครับผม F คือ skill ปาดไปผมสามารถกดค้างได้ผม ตอนปล่อย skill ครับผม มันจะมีเป็นไฟด้วยผมทำให้การกดไว้ง่ายขึ้นผม ถ้าเราไม่กดแบบไม่กดชาร์จมันจะทำแค่เดียวนะผม ถ้าเรากดชาร์จมันจะยาวกว่านี้นะผมนะครับ นะครับผม ตอนนี้เลยนะครับผม ส่วน DeathStep นี่ แต่ละคนนี่นะอยู่กับความชอบผมว่า PP ดีไหมนะครับผม นะครับผมตัวตรงผมก็กำลังพอดีเลยนะครับผม ส่วนความเท่นะครับผมว่าเท่นะครับผม เพราะมันได้รูปแบบมาจาก ขาวดำนะครับผมนะครับ ผม นะครับผม นะครับ <coughs> แล้ว โอเค นี่ผมก็ไม่มีอะไรมารีวิวนะครับผม วันนี้ไม่มีคลิปทำอ๋อลืมบอกไปครับถ้าเป็นดาบ Rengoku เปิดฮาคิมันจะเป็นออร่าสีแดงดำนะครับผมนะครับ โอเค หมดเวลาของผมแล้วผมขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมก็ลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ